สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับผม บรรยากาศตอนเที่ยงๆนะครับ หลังจากไปล้างรถมาพี่น้อง แล้วยังกินข้าวเที่ยงเนาะพี่น้องป้องปาย สุขุสุขคนนะครับ เงียบสนิทนะครับอยู่นี่ ป๊าด ทีมงานเพิ่นเฮ็ดงานนะครับผม แซ่บบ่น้อ แซ่บบ่น้อ
มากินข้าวนะครับ
ป๊าด บ่พ้อกันโดนแซ่บบ่น้อ
มาแม่ มาแม่
เอาเลยกินแล้ว กินกับหยัง
ข้าวต้ม
โอ้ ข้าวต้มตำบักหุ่ง
ตำ
ของ ป๊าด เอากินกิน ข้อยไปล้างรถเพิ่งมา ฝนตก จารย์เปียกไปไส จารย์เปียก จารย์เปียกลาวอันบ่สุงสิงกับคนเนาะซุมื้อนี้เนาะ โพดโพอีหลี
นี่ครับ
คือบ่สุงสิงกับคนซุมื้อนี้เป็นจั่งใด
ไหนครับ
เลิกตีใดเมื่อคืน
เมื่อคืนเที่ยงคืนกว่าเด้ครับ
บ่ ข้อยเมือข้อยละหนาวบ่ไหว
ครับ
กินข้าวแล้วบ่
กินแล้วครับอ้าย
เอา เอา พักผ่อน พักผ่อน
ครับ
พุ้น ทางพุ้น ข้าวเช้า ข้าวเที่ยง ข้าวเช้า อ๋อ
อ้ายกินแล้วบ่ครับ
โอ้ กินแล้ว ไปล้างรถแล้วกำลังมา
อ๋อครับ
เพิ่งมา เพิ่งมา บรรยากาศช่วงเที่ยงๆครับ สบายๆนะครับผม ทีมงานเฮากำลังเฮ็ดงานเฮ็ดฉากเฮ็ดหยังอยู่นะครับ พี่น้องถ้าเบิ่งวันที่ 30 นะครับ ฟ้าวซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามานะครับผม รับรองว่าอลังการแน่นอนนะครับ ปังแน่นอนครับ ป๊าด บ่ทันตื่นจักคนพี่น้อง ยังไม่ตื่นสักคนเลยนะครับวันนี้ เฮว อาบน้ำได้แล้ว อาบน้ำได้แล้ว บรรยากาศครับพี่น้อง อลังการงานสร้างเลยครับ ไปอาบน้ำได้แล้วสิมานั่งอัน ซกมกอยู่นี่บ่ โอ้ <laughs> บ่ไปกูก็สิถ่ายเอามึงนี่แหล้ว นักดนตรีใหม่บ่น่ะ มา
อันนี้ หัวหน้าวง
หัวหน้าวงสวัสดีครับ
ผู้ดูแลนะครับ
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมาเช็ครายละเอียดทุกวันจะต้องมาตรวจนักดนตรีทุกวันใครอยู่ใครไปใครกินมีอะไรกินก็ต้องมาเช็คทุกวันครับ
ไม่
เช้าเย็น
ที่มาเช็คเพราะอะไรรู้ไหม
ว่า
เขาไล่หนีออกจากห้อง <laughs> บ่มีหม่องอยู่ <laughs> โอ้
เป็นทั้งที่ปรึกษาบอสโจ
อืม
เป็นผู้ดูแลวงดนตรี
อืม
เป็น
พากันกินข้าวแล้วบ่นี่
กับ
เอารถไปล้างมาเพิ่ง
เป็นไง
โอ้คิวยาวมากเพิ่งเสร็จ
เหรอ
พี่มดแกบอกให้ไป
รถไปล้าง
กลับบ้านมาเที่ยวนี้กลับมาหล่อเลยนะ
ซื้อหมูมาลาบเนี่ยกำลังไป
ผอมลงเยอะเลย
เออใช้ดีอะ
ผอมลง 4 5 6 โลหน่อยไหม
เออเห็น ปลูกมงปลูกบ้านทำที่ทำทางสวยเลยนะ
สวย
ใช้ได้เลย
ผมจะให้มันเสร็จ ออกพรรษานี่
โอ้
เร่งทำ
ไม่ต้องเร่งทำหรอกเพราะว่าบางทีการเทปูนหรือว่าการอะไรมันต้องใช้เวลา
ผม
เพราะว่าเราไปเร่งเนี่ยมันก็เท่ากับเร่งช่าง
ไม่
มันจะไม่
ผมไม่ได้ใช้ปูนใช้อะไรเลย
อ่า
ใช้แบบ
อ๋อ
บ้านๆเลย
ธรรมชาติใช่ไหม
สร้างกระท่อมสร้าง
อืม
โครงครัว เหลือแค่ครัวกับกระท่อมก็เสร็จแล้ว
คือจะทำเป็นรีสอร์ทหรือว่าไง
โฮมสเตย์
โฮมสเตย์อ๋อ
ทำเป็นโฮมสเตย์
อ๋ออ๋อ
เราไม่เน้นขายความหรูหรานะ เราเน้นขายธรรมชาติ
ธรรมชาติธรรมชาติอืม
เราขายธรรมชาติ
ยอด
ผัด
ครับ
เผ็ดปลาไหล
อ๋อ
ต้มไก่บ้านใส่ซ่า
อืม
ลาบเป็ด
ลาบ
ปลาเผา
ลาบปลาปลาเผาอืม คิดไกลใช้ได้เลย
อ๋อ เราไม่เน้นขายความหรู เราเน้นขายธรรมชาติ
แต่ละ ธรรมชาติอืมก็ดี
จานก็หาใบตองมาลองกิน แบบ
กินแบบพื้นเลยพื้นบ้านเราเลย
เออพื้นบ้านเลย
ครับอืม
ปีหน้าไปเที่ยว
เห็ด เห็ดเถียงเห็ดเถียงรอบๆผมทำให้หมดแล้ว
แล้วนี่ไม่ทำหมดแล้ว
ผม ทำโครงมันไว้หมดแล้ว
แล้ว
เหลือแค่ยกไปใส่
พวกสาวน้อยเพชร บ้านแพง FC เนี่ยจะมีโปรโมชั่นอะไรไหมหรือว่ายังไง
ฮะ
อ่าท่าน
มีแน่นอน
นะ
วันเปิดออกพรรษาป๋าต้องไปนะ
อ่า
ป๋าต้องไปนะวันเปิดออกพรรษาเนี่ย
วันเสาร์
ออกพรรษาก็อีกเวลาอีกหลายเดือนอยู่
อ่า
เดือน โอ้
นู่นตุลานู่น
อืมอืม
มีเวลาเก็บเงินทำนู่นนี่นั่นอีกหลายเดือน
อ๋อ กานต์ชัยเก่งนะสบายสบาย
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
ครับ
ที่ที่ผมอยู่มันใกล้สถานที่ท่องเที่ยว
อ๋อ
ลงไปนิดเดียวก็แม่น้ำโขง น้ำตกแสงจันทร์
ชื่อรีสอร์ทอะไรฮะ
ฮะ
ชื่อรีสอร์ทอะไร
ไร่กานต์ชัย ลําเพลินแอนด์โฮมสเตย์
สวัสดีครับ FC ทุกท่านของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับไร่กานต์ชัยจะเปิด
<chuckles> ออกพรรษา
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 จังหวัดอะไรนะ
อุบลอำเภอโขงเจียม
อุบลนะครับโขงเจียมบรรยากาศธรรมชาติ
เราจะมี
ครับผม
จุดกางเต็นท์ด้วยนะ
ครับผม
กางเต็นท์นอน
ครับผมครับ
มีเป็นจุดเป็นจุด
แฟนคลับ FC นะครับ
อืม
ผู้ที่จะมีความก้าวหน้าในอนาคต
เออ
แฟนคลับ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็สนับสนุนเต็มที่ สำหรับกานต์ชัยนิสัยดีแล้วเป็นคนที่โอบอ้อมอารี
<chuckles>
แล้วก็เป็นคนที่แบบ
เอา
มีใจกับเพื่อนร่วมงานอันนี้พูดตรงๆนะ
มีวิสัยทัศน์ด้วย
แล้วก็นิสัยทัศน์ นิสัยทัศน์ดีอะไรดี
อืม
แต่จะอีกคำหนึ่งที่ว่า คืออาจจะดูในวิดีโอนะ หน้าตาไม่เท่าไหร่นะ
อืม
แต่ว่าตัวจริงเขาหน้า
เขา
ตาดีเลยล่ะ กานต์ชัยหน้าตาดีนะ
ถ้าคนดูในนี้ประมาณ100คนนะ
ครับ ครับ
90คนเขาบอกว่าการชัยไม่ต้องแต่งหน้า
อืม ใช่
ถ้าแต่งหน้าแก่ทันที <chuckles>
ไม่แต่มันก็ยังมีความ
แต่ตัวจริงเขาบอกหน้าดูดีมาก
อืม ใช่หน้าใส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 ใช้ได้เพราะว่า
ทุกคนเลย อืม อีกอย่างหนึ่งนะป๋าที่บ้านผมน่ะมันใกล้แม่น้ำโขง
ครับ ครับ อืม
ปลามันจะเยอะ
อืม
ต้มปลาโขงต้มปลานู่นนี่นั่นเยอะผมก็จะซื้อตู้ซื้ออะไรมาแช่ไว้
อะไรไป คือแบบว่า
อืม
ธรรมชาติล้วนๆ
ล้วนๆล้วนๆเน้นธรรมชาติ
ธรรมชาติเน้นธรรมชาติ
เราไม่เน้นความหรูหราเพราะว่า
อา
คนที่ออกไปเนี่ยเขาไม่ชอบความหรูหรา เราจะเน้นขายบรรยากาศ
ใช่ใช่ขายบรรยากาศ
มีต้นไม้มีนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่น
อืม
ก็จะตรงคลองก็จะมีเรือปั่น ให้วัยรุ่นไป
อืม
บ้านไง
ห่างจากแม่น้ำโขง
โอ้ลงไปก็
ถึง
ประมาณ3 กิโลก็ถึง
โอ้โฮป๊าด
ตรงเถาวัลย์ยักษ์
อืม
แล้วก็น้ำตกแสงจันทร์มันเป็นลอดรูแล้วก็ขึ้นไปทางนู้นก็จะเป็น ผาชนะใดกำลังดังเลยตอนนี้
อืม
ผมก็จะทำโฮมสเตย์
อยู่อำเภออะไรนะอำเภออะไรนะโขงเจียมโขงเจียม
โขงเจียมครับ อำเภอโขงเจียม
โขงเจียมนี่ไม่ธรรมดานะบรรยากาศสุดยอด
ตะวันขึ้นที่โขงเจียม
เจียม นะ
อืม
อ๋อกานต์ชัยนะ
บรรยากาศดีบรรยากาศดีผมบอกได้เลยว่าบรรยากาศดีแล้วที่นาผมตรงนั้นน่ะ30กว่าไร่นะ
โอ้โฮ
น้ำไม่เคยขาด
โอ้โฮป๊าด
ขนาดผมจกขึ้นมาแล้วน้ำมันยังขึ้นมาเต็มเหมือนเดิมน้ำไม่ขาดป๋า
โอ้โฮ
สุดยอดมาก
โอเคเลยสุดยอดดีครับ
มันเหมือนกับ
ครับผม
ว่าเออมันอยากให้เราทำหรือเปล่า
เออ
ทีนี้เราไปพอเราไปเที่ยวนู่นนี่มาเราเห็นเออ
อื
สถานที่เราก็ใช้ได้มันติดถนนด้วยติดถนนเข้ามาประมาณ200
ม ครับ ครับ
เมตรก็ถึงที่นาเราเลย
ถึง
อืม
อื
ก็โอเคล่ะเดี๋ยวก็จะได้ไปเที่ยว
ม เป็นสมบัติเก่าของบรรพบุรุษ
ของพ่อกับแม่ ของพ่อกับแม่
อ๋อโชคดี
อืมโชคดี
โชคดีนะอย่างงี้ก็ถือว่าโชคดี30ไร่ไม่ใช่น้อยนะ
โชคดี ครับ
ครับผม
ทำ
ว่าไงจ๊ะ
ทำโอ้โฮทำ
ไหนดูดิ อาจารย์อะไร
สงคราม เริ่มขึ้นแล้วเริ่มแรงแล้ว
ไหนมาดูดิ
ชัดเจนเลย
ไหนดูดิ อ่า เดี๋ยวพาไป
อ่ะต่อไปแล้วก็จะ
จะอะไรจ๊ะ
ทำกับข้าวแล้วครับให้ป๋าไปซื้อข้าวให้จานน้องตีผมก็จะไปห้องแล้วครับ <laughs> เรียบร้อยสะอาดเอี่ยมอ่องอรไทย
ทำกับข้าว อ๋อไปล้างรถมาเรียบร้อยแล้ว ตื่นกี่โมงเมื่อเช้า
โอ้ผมตื่นตี 5ทุกวัน
นะ
ตื่นมาก็ดูข่าวแล้วกินกาแฟ
เหรอโอ้แต่ห้องน่าอยู่นะ
นู่นนี่นั่น 7-8 โมงก็อาบน้ำฮะ
ห้องน่าอยู่
ก็อยู่ตาม สไตล์ผมแหละชอบอยู่แบบเงียบๆคนเดียว
เออแบบอยู่แต่ถ้าผมไปห้องไม่ใส่ตู้เหล็ก กรุณาเปิดประตูให้ผมเข้าไปหน่อยนะไม่ใช่ผมยืนหน้าห้องนะ <laughs> ผมยืนมาหลายวันแล้วผมต้องพูดไงเอ๊ะทำไมผมยืนผมก็ต้องเรียกเขา
<laughs> ทำไม ทำไมไอ้นี่มันไม่มีมารยาทวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คือกานต์ชัยเขาไม่คิดไงเอ๊ะผม
เออไม่คิดไม่ได้คิดนะ
ไม่ได้คิดไม่ได้คิดแต่ผมว่าเอ๊ะผมยืนมาหลายวันแล้วเนี่ยทำไมไม่เปิดประตูให้ผมเข้าฮะ
อืมอืม เออ เดี๋ยว เดี๋ยวจะเอากาแฟมาให้กิน
ได้ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวจะเปิดถุงใหม่เลยเอากาแฟไปให้ชิม
ครับผมขอบคุณมากเอามานิดๆหน่อยๆพอ
ก็ประมาณ10
แต่กาแฟใช้ได้แล้ว
ซองนั่นแหละ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณโอเคครับสวัสดี
ครับผม
FC ของกานต์ชัยทุกคนครับกานต์ชัยเป็นคนดี
ครับ ไล่กานต์ชัย ลําเพลิน
กานต์ชัย
แอนด์โฮมสเตย์
โอเคครับ
ครับผม
ไล่อะไรนะ
กานต์ชัย ลําเพลิน
ไล่กานต์ชัยลำเพอโฮมสเตย์
การชัยลำเพลินแอนด์ โฮมสเตย์
โอเคครับสวัสดีครับทุกท่านครับ FC ครับสวัสัดีครับ
ครับผม ขอบคุณคร บขอบคุณครับพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งครับผมพอกัน
ครับผม
คลิปหน้าก็แล้วกันนะพี่น้องนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจ อยู่ดีไม่แห้งสุขสุขคนรักษาสุขภาพ
รวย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 
ร่ำรวยร่ำรวยนะครับผมแต่เวทีใหม่สวยมากเลย
ร่ำรวยทุกคนครับ ครับผม
สีมันสดใสมาก
สีใช่สีมันสว่าง
สีโอ้สดใสมาก
เขาบอกแล้วปีนี้หวานแหวว
ไป
ไป โอเคครับ โอ้ยแต่นี่ตนคนบ่มีลูกมีเมียซักผ้าพี่น้อง พาพี่น้องไปเบิ่ง เพื่อน เป็นจังได <laughs> น่าสงสาร น่าสงสารแต่ว่าเพื่อนกูว่าแม่งบาดนี่ซักผ้า
ซักผ้าเองว่ะ
โอ้ <laughs>
ซักหลาย
คือบ่เอาไปปั่นเครื่อง
ขี้ข้านออกไป
เออ
มันหน่อยโพดไหม
โอ้ต้มไก่
นี่แม่เพื่อน
โอ้บ่เฮากินอาหารตามสั่ง เอาพี่น้องครับพอกันคลิปหน้านะครับผมอยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับผมสวัสดีครับ